สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ ทำไมเวลาเราโดนแมงกะพรุนในทะเลเนี่ย พอขึ้นมาแล้วเราห้ามล้างน้ำล่ะคะ ในบริเวณที่เราโดน
ล้างน้ำทะเลพอได้ <laughs> อยู่ในทะเลอยู่แล้ว
ไม่แบบน้ำเปล่าแบบขึ้นมาแล้วก็แบบล้างตัวอะไรเงี้ย
อ่า
ทำไมถึงถามคำถามนี้
เพราะว่าเราโดน คุณหมอ เพิ่งโดนมาก็ไม่สัปดาห์ที่แล้ว
โอเคเนื่องจากลุงตุ้ยไม่อยู่นะครับดังนั้นคือเราก็จะต้อง <laughs> ตอบ
ไม่เราควรจะตอบเป็นคำตอบของลุงไรอยู่แล้วเพราะเป็นโดนพิษอะไรเงี้ย ที่อาร์ทำไงอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเค เอ่อ คือคือเราต้องเราต้อง
สมมติว่าโรงสมมติว่าโรงพยาบาลอยู่ข้าง ข้างทะเลพอดีอะไรเงี้ยแล้วก็คนไข้ก็กำลังเล่นแล้วก็เดินวิ่งปึ๊บผ่าน
อืม
ตอนตอนที่แบบรู้ว่าโดนแล้วก็กำลังว่ายน้ำกลับอ่ะก็พยายามแบบหามองว่ามันมีผักบุ้งทะเลไหมเว้ย
ลุงไรเลย
แล้วก็
อืม
มันก็แบบอ๋อไม่มีทำยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อปกติคือเราก็มักจะไม่ใช้ คือคือ recommendation เนี่ยเราก็จะไม่ไม่ไม่ ไม่ขอให้ใช้ผักบุ้งทะเลนะครับ
<laughs> ก็เรียนมาตอนเด็กๆไง
<laughs> มันก็มีโอกาสที่มันจะมีแผลติดเชื้อคือต่อให้มันมี
อ๋อ
จริงๆมีมีมีฤทธิ์แก้พิษแมงกะพรุนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็เรียน
<laughs> แต่
อ๋อ
มาตอนเด็กๆไง
ว่าเขาใช้กันมาแต่ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมอืมก็รู้กันมาตั้งแต่เด็กว่าเป็นผักบุ้งทะเล
เออเออ เออ
ว่าแต่ผักบุ้งทะเลคืออะไร
เออผักบุ้งทะเลหน้าตาเป็นไงวะ
มัน
นึกไม่ออก
หน้าหน้าตาเหมือนผักตบอะ แต่อยู่ที่ทะเล
อธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันเป็นแบบพืชเลื้อย
คล้ายๆสาหร่ายอย่างนั้นเหรอ
อืมไม่ไม่
ไม่ เป็นพืชบก
มันอยู่บนมันอยู่บนริมหาดเลย
อ๋อ
เออแล้วมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันจะใส่ลงไปได้ยังไงในแผลหรือว่าอะไรอย่างนี้
คือเหมือนกับให้ขยำขยำขยำอ่ะ
แบบบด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 แล้วก็พอกประมาณนี้
เออแล้วก็เออแปะไว้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็โดนทรายหมดว่า
ถูก
ซึ่งไม่น่าจะดี คือปกติเวลาโดนแมงกะพรุนที่มันมีพิษเนี่ยมันน่าจะเป็นผื่นไหม เข็มแดงไม่รู้
มันจะมันจะ
แสบร้อน
มันจะแดงก่อนแสบแล้วมันก็จะเป็นแผล
แสบร้อน แล้วมันจะเป็นจุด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 
อืม ทำไมมันถึงเป็นแผลครับ
อ่ะโอเค เอ่อ ต้องรู้ก่อนว่าแมงกะพรุนเนี่ยเป็น สัตว์ในไฟลัมอ่ะช่างเถอะ
ไม่ต้องไกลขนาดนั้นก็ได้มั้งอ่าโอเคมันแมงกะพรุนมันมีอะไรทำไมทำให้ผิวเราเป็นอย่างนั้น
อ่าส่วนที่เป็นเป็นพิษของแมงกะพรุนก็คือส่วนที่มันเป็นหนวดเนาะทีนี้คือคือหนวดเนี่ยมันจะมี
ใช่
อวัยวะที่ชื่อว่า นีมาโตซิส มันจะเป็นซิสที่
อืม นีมาโตดแปลว่าเข็ม
ข้าง ฮะ
นีมาโทดแปลว่าเข็มใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
แปลว่าอะไรกลมๆละมั้ง
เออกลมๆอ่าฮะครับบอกว่าเข็มคล้ายๆเข็มอย่างนั้นแหละ
เอา เอางี้งี้มันมันมันเป็นเป็นซิสที่ข้างในอ่ะมันจะมีเหมือน
อ่ะ
อ่าสปริงแล้วก็เข็มอยู่
อ่าฮะ
เออแล้วมันก็จะมี trigger อยู่ตรง อยู่ตรงปากปากซิสปากปากของซิสตัวเนี้ยอ่าที่ที่ที่มันอยู่ในหนวดของแมงกะพรุนเวลาที่ไปโดนเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็เหมือนกับ ปืนที่ถูกยิงออกไปคืออีอีอีหนวดอ่า
เหมือนหนาม
อีเข็มพิษ
คือเหมือน
เม่นเงี้ยเหรอ
เหมือนฉีดโดนฉีดยาอย่างนั้น
อ่าอีเข็มพิษเนี่ยมันก็จะเด้งปึ๊กออกไป
อ่
อ่าฮะ
แล้วก็ไปปักแล้วก็ฉีดพิษเข้าเข้า
า
อ่าสิ่งที่ไปถูกตรงนั้น
อ๋อมันก็เลยเป็นจุด
ซึ่งมีเยอะใช่ไหมซึ่งมีเยอะอยู่บนตัวมัน
ใช่ในหนวดมันก็จะมีเยอะมากปกติพวกนี้มันก็จะเอาไว้จับปลา
หลายอัน อืม
อ่าหรือว่าจับหรือว่าโดนอะไร
พิษพิษมันคืออะไรอ่ะครับ
พิษมันก็น่าจะเป็นพวกอ่า สารโปรตีนอ่ะ โดยทั่วไปคือพิษของพิษของสัตว์ทะเลมันจะเป็นพวกสารโปรตีนอืม
อืม อืม
อ่ามันจะไม่เหมือนพิษของพืชที่แบบว่าพิษของพืชส่วนมากมันจะเป็นพวก
ที่เราเคยคุยกันอืม
อัลคาลอยด์เออ เออ
อันทีนี้ทีนี้แล้วไงต่อแล้วมันทำให้เกิด
ขึ้นมาบนบกแล้วเราต้องทำยังไง
ร่างอะไร ยังไง
ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าอ่าเวลาที่โดนหนวดแมงกะพรุนน่ะบางที อ่ามันไม่ใช่แค่โดนเฉยๆไงหนวดมันติดมากับขาด้วย
โอเค
อ๋อเอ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 อ
<laughs> ทีเนี้ยมันก็จะมีบางส่วนที่ ครับเอ่อ นิมาโตซิสที่ไม่ทำงาน
อืมหมายถึงว่าแค่แค่ติดมากับขาแต่ยังไม่โดนฉีด
มัน
ใช่
นะฮะ
ยังไม่ทำงาน
อ๋อ
แล้วไง
อ่า
เมื่อไหร่ที่ดึงออกมันจะฉีด
เมื่อไหร่ที่คุณราดน้ำเข้าไป
อ้าวเหรอ
น้ำเปล่า
อ๋อ
น้ำเปล่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณราดน้ำเข้าไป อ่าแรงดันออสโมติกที่เปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้เข็มพิษทำงาน
อืมอืม
อ่าแล้วเราควรจะทำไงอ่ะ
อ๋อ
ทำไงล่ะครับอ่าเราปกติเราจะใช้น้ำส้มสายชูราด
แล้วน้ำส้มสายชูอยู่ตรงไหนวะ
ก็ไม่รู้อะแต่ก็ช่วยช่วยเตรียมไปด้วย
โอ้
เออ
อ่าปกติจะใช้น้ำส้มสายชู
สรุปว่าไปทะเลต้องเอาน้ำส้มสายชูไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ก็ก็ก็ควรอ่า
เออ
อีกอย่างก็คือไม่ควรไปถู เพราะว่าอ่านอกจากนอกจากทำงานด้วยแรงดันออสโมซิสแล้วเนี่ยเข็มพิษมันก็จะทำงานด้วยการสัมผัสดังนั้นคือไปถู
ก็จะโดน
ก็คือก็คือยิ่งทำให้มันโดนฉีดเข้าไปใหญ่
ก็คือยิ่งทำให้เข็มพิษทำงานถูกต้อง
อ๋
อ่า
ดังนั้นคือจากที่บางทีอาจจะเป็นจุดเล็กๆหรือแบบว่าแค่แสบๆนิดนึงมันก็จะมันก็จะมันก็จะยิ่งยิ่ง
อ
สรุปให้ราดน้ำส้มสายชู
มากขึ้น ซาลาน้ำส้มสายชู
แล้วหยิบออก
ฮะ
แล้วหยิบออกสมมติ
มันก็แบบเหมือนล้างออกอ่ะ
อืม
เออ
แล้วสมมติถ้าเราฉีดด้วยน้ำส้มสายชูแล้วอ่ะแล้ว ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นอ่ะมันก็ต้องไปหาหมอแล้วแม่อะไรอย่างนี้
เราก็ต้องไปหาหมอเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คงต้องใช้พวกยาแก้ปวดอืมแผลก็ต้องทำ อืมก็ต้องล้างซึ่งเวลาที่หมอหมอล้างอาจจะใช้น้ำเกลือไงซึ่งซึ่งเป็นน้ำเกลือ normal นั้นคือพวกแรงดันออสโมซิสอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทำให้เข็มพิษทำงาน
อ่าอ่า
อ้าวอย่างนี้เราราดด้วยน้ำทะเล
น้ำทะเล ก็ได้เพราะว่าน้ำทะเลอ่า ปกติพวกนี้มันอยู่
มันจะเค็ม
ปกติพวกนี้มันก็จะอยู่ในในทะเลอยู่แล้วนั้นคือคือคือ แรงดันน้ำทะเลมันก็จะไม่ทำให้ไอ้นี่ทำงาน
การ
อ่างั้นล้างน้ำทะเลดีกว่าล้างน้ำเปล่า
อยู่ เอ่อถ้าจะให้ดีก็คือเป็นน้ำอุ่นก็ดีน้ำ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 ทะเลอุ่น
น้ำทะเลอุ่น
เดี๋ยวนะจะไปหามาจากไหนวะ
ๆลำบากนะ ไม่รู้
ก็วิ่งวิ่งกลับลงไปทะเล ในบริเวณที่คิดว่าไม่มีแมงกะพรุนอะไรเงี้ยเหรอ
แล้วก็โดนโดนอีกตัวหนึ่งมาอย่างเงี้ยเหรอ
แต่จริงๆแต่จริงๆน้ำทะเลนี่มีความเข้มข้นของเกลือมากกว่ามากกว่าน้ำเกลือ normal นะเออ
อืมอืม
เออเออ
ซึ่งก็หมายความว่ามันจะไม่ทำงานเนาะประมาณอย่างนั้น
เออแต่ว่าอ่ะส่วนหนึ่งก็คือน้ำทะเลมันสกปรกถูกป่ะ
อืมอืม
เอ่อมีมีเชื้อด้วยมีมี
อะไร
มีอะไร
ตัว
ก็ไม่รู้
อย่างอื่น
อะไรต่อมีอะไรอย่าง
เต็มเลยเออ
เออ
อย่างที่สองน้ำส้มสายชูมันสะอาดกว่าหรือว่า
อืม
เออ
อย่างน้อยคือมันก็อยู่ในขวดอะของกินได้
เออเออเออ
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
<laughs> เออเออเออ
คือมันอันนี้ที่พูดที่พูดเนี่ยก็คือเผื่อเผื่อมันไม่มีเลยไงเผื่อไปอยู่
อืม
เกาะไกลๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลย
เออแบบ ตั้งใจไปเที่ยว
ติดเกาะเงี้ยติดเกาะอืม
แล้วลืมแล้วแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วลืมอ่ะไม่มีอ่ะอืม
งั้นก็พกน้ำส้มสายชูด้วย
โอเคค่ะไปไปทะเลครั้งถัดไปอย่าลืมน้ำส้มสายชูนะคะ
กดโดนอย่างอื่น
โดนเลย ปลาแมงป่องเนี่ย
<laughs>
<laughs> จบเลยนะ
<laughs> โดนหอยเม่น
อ่าเสร็จแล้วสรุปว่าล้างแล้วเอาออกแล้วทำสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นเยอะหรอกมันเป็นประมาณสักเซนหนึ่งเงี้ยทำไงอ่ะ
แต่ นะ
มันหายไปเอง
สมมติโดนนิดนึง อืม
มันก็อ่าโอเคก็ก็เอ่อถ้าถ้าถ้ามั่นใจว่าเอาออกหมดแล้วก็คือก็ก็ทำแผลตามปกติซื้อเซตทำแผลกินยาแก้ปวดไปเออ
อืม
ทีนี้คือก็ต้องก็ต้องคอยดูเนื่องจากว่ามันเป็นมันมันมีแผลแล้วก็เอ่อบางทีพวกโปรตีนพวกนี้มันจะทำลายพวกผิวชั้นนอกนะคือมันก็มีโอกาสที่มันจะกลายเป็นเป็นแผลหรือว่ารอยพองขึ้นมาตามมา
อ๋อเป็นตุ่มพองแบบนั้น
ใช่คือถ้าสมมุติว่ามันมันอ่า เอ่อพวกเนี้ยมันบางทีมันมันจะเป็นพวกเอนไซม์ที่มันมันละลายเนื้อเยื่อหรืออะไรลงไปถ้าสมมติว่ามันมันลึกลงไปกว่าชั้น ชั้นผิวหนังชั้นนอก epidermis เนี่ยบางทีมันจะกลายเป็นแผลเป็นได้อยู่ ร่วมกับมีติดเชื้อต่างๆนานาเพราะว่าบริเวณที่อยู่
อ๋อ โอเค ก็คือต้องดูแลแผลอย่างดีพอสมควรสรุป
ขึ้นขึ้นมาจากที่ฝั่งใช่ก็ต้องดูแลแผลดีอืม
อืม
ดังนั้นคือถ้ายิ่งยิ่งถ้าโดนบริเวณกว้างหรืออะไรเงี้ยจริงๆก็คงต้องต้องแนะนำให้ไปไปพบแพทย์
ก็โชคดีที่โดนพี่
ทีนี้มันจะสับสนไหมลุงไรระหว่างโดนแมงกะพรุนกับโดนอย่างอื่น
อย่างอื่นอย่างอื่นคืออะไรอะ
มีไหม ไม่รู้ถามดูเฉยๆมันเป็นไปได้ไหมที่จะโดนที่จะโดนอย่างอื่นแล้วมีลักษณะอาการคล้ายคลึงกันหรืออะไรอย่างนี้ในทะเลเพราะบางทีมันไม่เห็นไง
สาหร่ายทะเล
ก็จะมีก็จะมีปะการังไฟเพราะเป็นกลุ่มเดียวกัน
แต่ก็เป็นแบบเดียวกันรักษาแบบเดียวกัน
ก็ก็จะคล้ายๆเดียวกันก็ใช่ใช่เพราะว่าพวกนี้พวกพวกปะการังจริงๆปะการังก็จะเป็นเป็นกลุ่มเดียวกับแมงกะพรุนเออก็คือแบบบางทีไป
แต่มันต้องอยู่ ติดพื้นปะ
ไปโดนเออไปโดนไง ไปโดนเออหรือว่าอีกอย่างก็ดอกไม้ทะเลที่เป็นกลุ่มเดียวกัน
อ๋อ อ๋อพวกนิ่มๆที่ดูสวย
ดอกไม้ทะเลมันก็มี nematocyst เหมือนกันมันเป็นมันเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกับแมงกะพรุนเออเพียงแต่ว่าคือคืออีเนี่ยมันอยู่ติดที่แมงกะพรุนมันลอย
อ๋อ
ก็อยู่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันก็จะอยู่ไฟลัมที่ชื่อซีเลนทะเลซีเลนทาราตาตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนชื่อเป็นไนดาเลีย
ดีจัง
ค่ะ เขาวหลังจะพก น้ำส้มสายชูไปค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย
ขึ้นมาแล้วก็แบบด้วยไม่รู้ว่าจะทำยังไงไงแล้วก็เลยแบบพ่อบอกว่าไปล้างตัวก่อนไปล้างตัวก่อน
ไปล้างตัวไปโดนน้ำจืดนี่แบบโหยังแสบ
ตอนแรกตอนแรกก็ไม่แสบเท่าไหร่นะแล้วก็แบบมันค่อยๆเริ่มขึ้นมาขึ้นมาแล้วแล้วก็แบบ ก็แบบตรงนั้นมันไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ คุณเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบ ขับรถพาไปที่ล็อบบี้ข้างหน้า เออแล้วเขาก็เลยไปตามแบบ
อืม
first aid มาให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ เออ โดนโดนโดนแมงกะพรุนแล้วทำมันยังไงบ้างครับ
บริเวณที่สัมผัสแมงกะพรุนให้ราดด้วยน้ำส้มสายชู
แล้วแล้ว
ความเข้มข้นร้อยละสี่ถึงหกต่อเนื่องอย่างน้อยสามสิบวินาที
แล้วเขาก็แบบระหว่างนั้นแล้วแล้วพอบอกว่าก็ขึ้นมาแล้วก็ไปล้างตัวแล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็แบบฉีด น้ำส้มสายชูพร้อมกระด่าไป
อะไรนะ
<laughs> พร้อมกับโดนด่าว่า ที่หลังอย่าเอาน้ำ
ที่หลังยาวน้ำยาวน้ำจืดไปล้าง
เออว่าแบบโอ๊ยมันไม่ดีเลยครับเลยอย่างเงี้ย
อันนี้แหละก็ใช้ใช้น้ำทะเลได้ใช้น้ำทะเลได้แต่น้ำน้ำทะเลก็สกปรกกว่าไงแต่ก็ได้เวลาไป
โดนด่า
นั่นแหละไปทะเลก็พกน้ำส้มสายชูไป
ดูเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะพกไปเลย
เอาไปทำน้ำจิ้มทะเลไง
<laughs> ไม่มันไม่ได้ให้ทำต้องใส่ชูอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เอาใช้ใช้ใช้มะนาวสิเนาะ
เอาพกมะนาวเนี่ยโอเค พกมะนาวเนี่ยโอเค
อ๋อแต่ก็อาจจะไปซื้อตามเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็ได้เนอะ
อืม โอเค